Hey you nuklengton มื้อนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเฮือย้ายกรุง เพิ่นย้ายจากกรุงศรีอโยธยา ข้ามสะพานไทยลาวมา มาตั้งถิ่นฐานอยู่อาณาจักรล้านช้างของพวกเฮา ละเบิ่งซี้นงัวซี้นหมูเพิ่นเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เป็นตานุ่ม เป็นตาเปื่อยดีขนาด และลูกค้าหลายๆ คนที่มาฮ้านนี้ก็แม่นพลาดเมนูนี้บ่ได้ เกาเหลาหม้อไฟ เพิ่นจะมีให้เลือกทั้งซี้นงัวและซี้นหมู ประเภทเส้นก็จะมีทั้งเส้นน้อยและเส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นร้อน แม่นไผมักกินเส้นกันละบ่ควรพลาดฮ้านนี้เด้อ ต้องได้มาลอง นอกจากเฝอแล้วทางฮ้านก็มีกาแฟขายนำ และก็มีผักให้บริการฟรีพร้อม บาดนี้มาเบิ่งเมนูอาหารที่พวกเฮาสั่งมา เริ่มแรกก็แม่นของเจ้เด้อ หมี่เหลืองซี้นงัว น้ำซุปเพิ่นนี่ โอ้ย สีเข้มข้นคักดีขนาด ละตอนก็ให้หลายๆ ส่วนของแอดแม่นเส้นใหญ่ซี้นหมู เบิ่งแม้ทุกคน เบิ่งแม้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ สีสันเข้มข้นคัก มาเบิ่งเจ้ใหญ่ซิมคำแรกแหกมัน คำบักใหญ่เลย เส้นหมี่นุ่มๆ ซี้นงัวนุ่มๆ ตุ๋นมาแบบพอดี รสชาติกลมกล่อมจะติดออกไปทางหวาน ถ้าคนมักกินหวานนี่ถือว่าแซ่บเลย สำหรับแอดแล้วเพิ่มหมากนาว หมากเผ็ด น้ำปลาเข้าไปนิดนึง ละแม่นได้เรื่อง บาดนี้มาเว้าถึงเรื่องเส้นใหญ่ เหนียวนุ่มดีเลยแหละทุกคน เส้นจะดูดน้ำซุปได้ดี เวลาเฮาสูดกินหั้นนะ โคตรฟิน แอดขอแนะนำให้ลอง และกะห้ามพลาดเลยเด้อ เมนูเกาเหลาหม้อไฟ แอดกับเจ้สั่งมาเป็นซี้นหมู เพิ่นให้เครื่องแน่นๆ มาแบบเต็มหม้อเลย เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางฮ้าน สั่งมากินคู่กับข้าวเจ้านี่คักสุด แต่แอดขอแนะนำเลยนะว่า ถ้าจะสั่งเฝอ กรุณาอย่าสั่งหม้อนี้ เดี๋ยวสิกินบ่เบิด หรือบ่ก็ต้องพากันมาประมาณสามคนขึ้นไป จั่งสิบ่ได้ห่อกลับบ้านคือพวกเฮา เอาเป็นว่าไปลองซิมเบิ่งเด้อ ฮ้านก๋วยเตี๋ยวเฮือย้ายกรุง ฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนฮอด 5 โมงแลง จุดพิกัดแม่นอยู่บ้านโพนป่าเป้า ข้างๆ วัดโพนป่าเป้าเลยจ้า